เหลือ นิดเดียว ให้เรื่องมันสั้นเข้ามานิดเดียว ว่าสามารถจะควบคุม การรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ อย่างเฉลียวฉลาดที่สุด ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาในตอนไหน ในตอนที่เป็นขันธ์อะไร โดยประการทั้งปวง นี่แหละคือพระอรหันต์ ซึ่งไม่อยากเป็นซึ่งไม่ต้องอยากเป็นยิ่งอยากเป็นยิ่งไม่ได้เป็น ยิ่งไม่อยากเป็นมันจะยิ่งเป็นได้ง่ายข้าว อาตมามาชวนท่านทั้งหลายมาพูดกันถึงเรื่องพระอรหันต์และจะตามรอยพระอรหันต์ ก็หมายความว่า มาชวนกันไม่อยากเป็นพระอรหันต์หรืออยากเป็นอะไร นั่นแหละจะเป็นการตามรอยพระอรหันต์ จงเห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นของตรงกันข้ามจากที่เราปุถุชน เคยเห็นมาแล้วในกาลก่อน นั่นแหละมันจะง่ายเข้ามันจะเป็นทางลัดสั้นที่สุด สำหรับพุทธบริษัท จะ ดำเนินไป สู่พระนิพพาน พูดอย่างนี้ก็เหมือนกันกับว่ามันอยู่คนละแห่งจะต้องไปจะต้องไปหาจะต้องเข้าสู่ นั่นเป็นคำพูด ชาวบ้านพูดภาษาชาวบ้านพูดเรียกว่าภาษาคน ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมก็คือระวังจิต อย่างถูกต้องด้วยดีอยู่ตลอดเวลาไม่เกิด อวิชชาตัณหาอุปาทานใดๆเมื่อไม่ตั้งใจมันก็เป็นพระอรหันต์เอง เรื่องมันก็แปลกอยู่ ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้ ยิ่งรีบเดินยิ่งไม่ถึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจ แล้วกระทำให้มันดับไป แห่งความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตน ดับอวิชชาดับตัณหาดับอุปาทาน อยู่ที่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหน ก็จะเกิดการบรรลุถึงพระนิพพาน ขึ้นมาโดยไม่ต้องไป ช่วยจำไว้สักหน่อยหนึ่งว่าพระนิพพานนั้น ถึงได้โดยไม่ต้องไป พระอรหันต์นั้นเป็นขึ้นมาเองได้โดยที่ไม่ต้องอยากเป็น ถ้าว่าไม่มีสติปัญญามากพอที่จะศึกษาเรื่องราว ตั้ง 84,000 ธรรมขันธ์แล้ว ก็ขอให้ศึกษาไว้สักหน่อยหนึ่งว่า พระนิพพานนั้นถึงได้โดยไม่ต้องไป และจะเป็นพระนิพพานอยู่ในความรู้สึกแห่งจิตใจ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ พระอรหันต์นั้นเป็นได้โดยไม่ต้องอยากเป็นยิ่งอยากเป็นยิ่งไม่ได้เป็น เพราะมันเป็นความอยาก ของอวิชชาตัณหาอุปาทาน เราเรื่องของพระอรหันต์มาพูดกัน โดยพยายามให้ละเอียดพิสดาร ก็เพื่อจะให้ เห็นว่าพระอรหันต์นี่เป็นได้โดยไม่ต้องอยากเป็นยิ่งอยากเป็นยิ่งไม่ได้เป็น จงระวังในความอยากเป็นนั่นเป็นนี่ ซึ่งเป็นตัณหา ที่สอง เรียกว่า ภวตัณหา แล้วก็ไม่อยากอยากที่จะไม่เป็นอยากไม่เป็นนั่นอยากไม่เป็นนี่ ให้มันตรงกันข้าม เพราะว่าเห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ ควรจะเป็น เมื่อเห็นว่าไม่น่าเป็นเป็นไม่ได้เป็นแล้วก็เป็นทุกข์มันก็ไม่อยากเป็นขึ้นมาเอง นี่ก็เรียกว่าความหลุดพ้น ถ้าอยากเป็นหรืออยากที่ตรงกันข้ามด้วยความหมายแห่งตัวตน ว่าตนอยากเป็นตนไม่อยากเป็นมีตัวตนสำหรับจะอยาก สำหรับจะเป็นหรือสำหรับจะไม่เป็นแล้วมันก็ไม่หลุดพ้น เพราะมันอยู่ในบ่วง ของความอยาก ถ้าอยากจะหลุดพ้นหลุดรอดออกไปได้ ก็หยุดอยาก เสีย คือไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทาน ซึ่งมันจะเป็นไปได้เพราะว่ามีวิชา อบรมวิชาให้เกิดขึ้นให้เห็น ให้รู้ให้แจ่มแจ้ง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงว่า มันไม่มีความเป็นตัวตน ไม่ควรจะมีบุคคลที่จะอยากอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราเกิดเป็นตัวตนอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ขึ้นมามันก็เป็นความทุกข์ มันจะไม่เป็นไปได้ ตามที่มันอยากเพราะว่ามันไม่มีตัวตน งั้นเรื่อง นี้มันก็สรุปความได้ว่า เห็นชัดตามที่เป็นจริงว่าไม่มีอะไรที่น่าอยากเอาหรือน่าจะอยากเป็น ไม่อยากเอาไม่อยากเป็น อยู่ด้วยความเฉย ไม่ต้องเดือดร้อนวุ่นวายด้วยการที่มัน ต้องเป็น หรือต้องกระทบกระทั่ง ถ้ามันมากระทบกระทั่งก็ให้มันว่างไป โดยเห็นเป็นของว่างจากตัวตน ไม่ต้องมีอะไรกระทบอะไร อย่างนี้เรียกว่าหลุดพ้น เรียกว่าผู้หลุดพ้น ไม่มีอะไร ที่จับตัวเอาไว้ได้ ไม่มีอะไร ครอบงำ หุ้มห่อผูกมัดรัดรึงได้ เรียกว่าผู้หลุดพ้นคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง อาตมาเห็นว่าการบรรยายนี้ สมควรแก่เวลาแล้ว จึงขอ ยุติ ธรรมเทศนานี้ โดยความหวังว่า ท่านคงจะได้รับความรู้ความเข้าใจ เรื่องเกี่ยวกับพระอรหันต์มากยิ่งขึ้นไปกว่า ปีที่แล้วมา แล้วก็จะได้ ควบคุมจิตใจหรือว่าดำเนินจิตใจ ที่เรียกว่านามรูปนี้ ให้ตั้งอยู่ ในลักษณะที่ถูกต้อง ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิด การปรุงแต่งวนเวียนอยู่ในความทุกข์ในนามรูปนี้ ก็จะไม่เสียที ที่ได้เกิดมา เป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้